มันก็จะได้ต้นเล็กๆเขาจะพุ่งขึ้นมารวดเร็วมาก สวัสดีครับวันนี้ลุงเทพพาทุกท่านมาชมวิธีการทำให้บอนสีแตกกอได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นนะครับเป็นความแข็งแรงของก้านต้นและก็แตกใบเป็นพุ่มวิธีง่ายๆที่ลุงเทพใช้ทำเป็นประจำมันก็จะได้แตกกอได้ประมาณนี้นี่ครับดูนะครับอันนี้นะครับ แตกประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 15ต้นเล็กๆเขาจะพุ่งขึ้นมารวดเร็วมากเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวก้านเขาจะแข็งแรงแข็งและก็ตั้งตรงด้วย เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับอันนี้เป็นผงชูรสนะครับเราก็ใช้ผงชูรสเนี่ยในปริมาณของ ผงชูรส1ช้อน เราใช้ผงชูรส1ช้อนนะครับต่อน้ำ5ลิตรนี่นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกัน เมื่อใส่ผงชูรสไปในน้ำ คนให้เข้ากันก่อนในปริมาณน้ำขนาดนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำจำนวนเนี้ยไปผสมในน้ำจำนวน5ลิตร แล้วเราถึงเอาไปรดน้ำบอนสีต้นที่เราให้แตกต้องการให้แตกกอนะครับใส่แก้วเนี่ยนะครับก็รดไปที่ต้นได้เลยหรือจะใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้นะครับอันนี้ลุงเทพผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับในปริมาณ5ลิตร ลุงเทพไม่ใช้ฟอกกี้นะครับจะใช้แก้วนะครับตักแก้วเพื่อที่จะรดนะครับแล้วตักรดไปที่โคนต้นนะครับนี่ครับรดไปที่โคนต้น ล้มเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโชว์ยอดเองครับ นี่ก็เช่นกัน อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะตั้งของเขาเองนะครับ จะมีความแข็งแรงของเขาเอง เนี่ยนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับเวลารดแล้วเขาจะตั้งสวยแข็งแรงครับเขาจะแข็งแรง ก้านใบจะแข็งแรงไม่โอนเอ็นนะครับแค่เราใช้แค่นี้เองครับก็เป็นสูตรสำหรับการปลูกต้นไม้ให้แข็งแรงแตกกอง่ายขึ้นแล้วก็กอใหญ่เป็นพุ่มมีความแข็งแรงของก้านต้นด้วยและใบก็จะใหญ่ขึ้น สำหรับคลิปนี้ลุงเทพลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเทพด้วยนะครับทุกๆท่านแล้วพบกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ